ตอนนี้เราก็ออกจากโรงแรมภูมินีเนาะ
ผม
ใช่ไหมครับ
ใช่ภูมินีลาฮูโฮมโฮเทล
อ่า ภูมณีเราภูมิเทล
แล้วก็ข้างบ้านตรงนั้นจะเป็นบ้านพ่อผมที่ในหลวงพระราชทานเงินให้ห้าห้าหมื่นบาทสมัยเมื่อห้าหกสิบปีที่แล้ว
ว้า ให้พี่โดมชี้ดูด้วยนี่
ครับผม ตรงเนี้ยตรงเนี้ย
อ่านี่ไงนี่ไงอ่า
ชาวเขา ในพระบรมราชานุเคราะห์ เมื่อก่อนมีสองล้านในประเทศไทย
อืม มันเป็นยังไง
น้ำบ่อสวา
เป็นยังไง น้ำบ่อกว้างยี่สิบวานี่กะ
ลึกยี่สิบวา
ลึกยี่สิบวานี่กะตรงนี้เหรอ
ครับผม ข้างล่างต้องเลี้ยวขึ้นไป
อ๋อ
พาไปดูหน่อยไหม เพราะมันเป็นจุดไฮไลท์ของฝางเหมือนกันเนาะ
อ่า ได้ได้ได้ครับได้ได้ เนี่ยก็มาแล้ว
ประวัติประวัติความเป็นมาคือเอ่อเขาเรียกน้ำบ่อซาวาหรือน้ำบ่อพระนางสามผิว
อ่า
พระนางเป็นคนอ่าจังไอไม่ใช่จังหวัดประเทศลาว คือสมัยก่อนอ่าเขาส่งมาปกครองหัวเมืองฝาง
อืม
ก็ก็เลยอ่ามามาปกครองที่นี่
ครับพระนางสามผิวเป็น
พระเจ้าฝางพระเจ้าฝางเดี๋ยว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 ไปดูประวัตินิดหน่อยได้
ได้ อ๋อ
แถวนี้จะเป็นวังเก่าสมัยก่อน
เส้นนี้นะครับ
ครับเป็นวังเก่ารวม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 ทั้งที่โรงแรมด้วยเป็นเป็นพวกเชื้อเจ้าอยู่ ถนนเส้นนั้นเขาเรียกถนนราชบุตร
ถนนราชบุตร เพราะเชียงใหม่ก็มีเจ้าราชบุตรมีชื่อ
ครับ แวะ มาฝางก็ต้องรู้ประวัติฝางนิดหน่อยบ่อสว่างไง
โอ้ คือคือแต่ก่อนมาฝางนี่ยังนึกบอกออกเลยว่าจะมาเที่ยวตรงไหนพี่
อ๋อ ใช่ใช่เรามีเรามีประวัติยาวเยอะเลย
แต่อย่างนี้นี่โอ้สวยอ่ะมีอย่างงามๆเยอะเลย
ครับผมงามเยอะ
สวยอ่ะดู
เข้าไปเลยนี่จะเป็นน้ำบ่อสาวา
พระพุทธรูปองค์ใหญ่นี่ครูบาเจ้าศรีวิชัยมั้งก่อน
ครูบาศรีวิชัยก็มาสร้าง
สวยเนาะ น่า วาก็เขตวา นี่ฮะถึงแล้วน้ำบ่อซาวา
ซาวอ่ะยี่สิบยี่สิบลึกยี่สิบยี่สิบกว่า
สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของ อำเภอฝางเลยนะครับ อันนี้เราโชคดีนะมีพี่พี่โดมเนาะ
อันนี้มันอยู่บนเนินด้วยเนาะ
เป็นไกด์แล้วก็ให้ข้อมูลเราเนาะ
เห็นไหม สมัยก่อน คือประวัติเป็นอย่างนี้ พระนางสามผิวมีสามสีประวัติอยู่ตรงนั้นเช้าสีหนึ่งกลางวันสีหนึ่งเย็นสี
อื ม
เย็นน่าจะชมพูกลางวันน่าจะ สีแดงอะไรสักอย่างเนี่ยนะ
ค่ะ
แล้วก็พม่าเนี่ย จะตีเมืองฝางก็ล้อมฝางไว้อยู่สามปีหกเดือน
โอ้
สามปีหกเดือนทีนี้คน
ล้อมเมืองฝาง
ล้อมไว้หมดเลย แต่นี่ก็โดนล้อมไว้แล้วทีนี้สามปีก็นานกว่าเนาะสามปีหกเดือนนานเมืองก็เลยแตก
ค่ะ
บางตำนานก็บอกว่าพระนางสามผิวโดดลงไปน้ำบ่อแห่งนี้
โอ้
บางตำนานก็บอกว่าพระเจ้าฝางกับพระนางสามผิวให้คนคนหนึ่งโดด แล้วพระองค์ท่านก็หนีไป แต่แต่มันมีประวัติความเป็นมาของเรานะพระนางมีลูก
อืม
ชื่อคนหนึ่งชื่อพระนางมาริกาที่ไม่อายใช่ไหม
นาฬิกา อืมนาฬิกานะ
ใช่ใช่ประวัติเขาบอกว่าคุณแม่สวยมากแต่ลูกสาวโทษ ปากเป็นโรคเพดานแหว่งอะไรประมาณแต่พระองค์ก็สวยมาก
อืม
ค่ะ
ก็พอเมืองนี้ล้างแล้วแก ท่านก็ไปสร้างที่แม่อายที่หนึ่งเป็นตำนานปางแม่อายแน่นอน
อืม
อืม
ชัยประการทีหลังชัยประการนี่มาพระเจ้าพรหมสมัยพระเจ้าพรหมมหาราช
อืมใช่ใช่
ครับเดินชมเดินชมตรงนี้ได้
โอ้ ลึกขนาดครับข้างล่าง บ่อน้ำบ่อโบราณนะครับ
ทอดยาวไปโน่นเลยนะ แต่นี่ฝั่งโน้นนี่ ถึงที่นี่แล้วมันเขาที่สี่แยกปุ่นอ่ะกสิกรปุ่นมันเขาทุบเป็นบ้านหมดละ
ค่ะ
เนี่ยจะก็จะเหลือช่วงนี้บางบางแนวบางจุดก็จะเป็นแนวกำแพงดินคล้ายๆเชียงใหม่เนาะ
ค่ะ
เชียงใหม่ก็ปี้จากฝางไป เชียงใหม่มีวัดศรีดอนใจฝางก็มีวัดศรีดอนใจแจ้งหัวลินก็มีเนาะ
อืม ครับ ครับ
อืม
ก็ปี้จื้อจื้อจากที่นี่ไปหมดเลย
อ๋อ
ถนนสวนดอกอ่ะเนาะเชียงใหม่ก็มีสวนดอก
อ๋อ
นะฮะแต่นี้แต่นี่จะเป็นแนวกำแพง
ฝั่งซ้ายนี่เนาะครับเนาะ
ครับฝั่งซ้าย
ที่เห็นหลงเหลืออยู่นี่
ครับ
ความใหญ่โตก็ เหมือนกำแพงเมืองเชียงใหม่เลยอะ
กว้างกว้าง
อารมณ์เดียวกัน
อ้อมไปเลย
โอ้ยาวไปเลยอะ
ยาวไปเลย
เจนน้อยๆยาวเฟ้ยไปโน่นเลยเหรอ
มีด้าน
แสดงว่าผมมาเมืองฝางหลายรอบแต่ผมมาบ่ถึงเมืองฝาง
<laughs> ไม่มามาไม่ถึงเมืองฝางหรอก
จริงนะครับพี่คือเข้าใจว่าแบบเอ๊ะมันจะมีอย่างวะเนี่ย
ความมือนี่เขาเรียกเชียร์ผับครัวหลวง
โอ
เปิดมาคู่กับ้เมืองฝางซาวกว่าปีแล้วกัน
อันนี้เหรอคะ
อ่าเป็นดิสโก้เทค
นี้
มามาเมืองฝางต้องมาให้ถึง
โอ้กำแพงเมืองฝางยาวขนาดนี้เลยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาจะพาไปอ้อมสุดนั่นเลยเนาะ
ได้เลยครับ
เพราะเดี๋ยวเราจะไปตลาดตรงนี้แต่มันเหลือข้างหน้านี้นิดเดียว
อ๋อ
เนี่ยกรมศิลปากรมาทำไว้ อนุรักษ์ไว้ มันจะสิ้นสุดตรงนี้หลังจากตรงนี้ไปทางโน้นนี้เขาชาวบ้านทุบทิ้งทำบ้านหมดแล้ว
อืม
ความยาวเท่าไหร่นะคะ
หา
เหมือน
ความ
เหมือนเชียงใหม่น่ะที่กำแพงดินน่ะ
ใช่
ชาวบ้านขุดแปลงบ้านหมด
ใช่แปลงบ้านหมดอ่ะเนี่ยตึกนี่แหละ
เพื่อมาลงบนเรือ
ฝั่งโน้นนี่เป็นบ้านคนหมดละ จนจนไปอ้อมถึงโรงแรมนั่นเลยอ่ะ
ครับ
โรงแรมนั่นเป็นในเมืองเราไหมหรอ เนี่ยแนวนี้เขาเอาทะลุเอาขุดเป็นทำเป็นบ้านหมดละ
หายหมดความจริงต้องยาวไปโน่นเนาะ
หายหมดแล้ว แม่ยาวไปอ้อมไปเลยครับ